มาเว้าถึงเรื่องของความกตัญญูพี่น้อง ความกตัญญูต่อพ่อแม่ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ แล้วก็คุณข้าวคุณน้ำพี่น้อง เกิดเป็นคนเฮาก็ต้องรู้จักตอบแทนคุณ รู้จักบุญคุณผู้เพิ่นมีพระคุณจ้ะ บ่ว่าจะเป็นพ่อแม่ผู้เพิ่นเลี้ยงดูมา หรือว่าครูบาอาจารย์ที่เพิ่นอบรมสั่งสอน ส่งเสริมเฮาให้มีความรู้จ้ะ คุณข้าวคุณน้ำนี่ก็สำคัญจ้ะพี่น้อง กว่าจะได้ข้าวได้น้ำมาให้ได้อยู่ได้กิน บ่แม่นเรื่องง่ายจ้ะพี่น้อง เป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องที่ต้องใช้ความพยายามจ้ะ การปลูกฝังอบรมสั่งสอนลูกเต้าบุตรธิดา ให้เพิ่นรู้จักบุญจักคุณ รู้จักตอบแทนคุณ รู้จักระลึกถึงบุญคุณ นี่ก็สำคัญจ้ะ เฮาอบรมสั่งสอนเขาไว้ตั้งแต่มื้อนี้ มื้อหน้าแม่นจั่งใดเขาก็จะต้องคิดพ้อคำบอกคำสอนของพ่อของแม่ เป็นการปลูกฝังเขาไว้แต่น้อยๆ จ้ะพี่น้อง เพิ่นว่าคนดีตกน้ำบ่ไหล ตกไฟก็บ่ไหม้ พี่น้อง แม่นตาเฮาบ่เห็น ก็มีแนวเห็นอยู่นั่นล่ะพี่น้องเอ้ย